ช้อนพี่มดเลย กี่ลำลำหนึ่งพอเปล่า
เปิดได้ด้วย นี่โอ้ยังหล่อ เนี่ยซ้อนสองสู้ไม่ได้วะ เฮียก็แรงเลย ไอ้แม็กเบิร์ดดิ โอ้เสียวฟันว่ะเฮียพอเสียวฟันว่ะ อ่าน2 1ไป สารภูมิไว้นะลูกนะ แจ๋ว โหนมามืดแล้ววะ ติดท่วมมั้วะ
รู้ได้ไงวิ่งไปไม่ได้
ปลายแม่งมาจริง โอ้โหเหี้ยแม่งวิ่ง9รู้ โอ้โหขนาดยกก็เนี่ยสปริง